วันนี้ผมจะทำการเอา Grandmaster ไปเทรดทั้งหมดนะครับผมเรามาดูกันว่า ผม จะสามารถเทรดอะไรได้มาบ้างนะครับแบบแบบทุย ก่อนที่จะไปดูคลิปวิดีโอนี้ ก็ฝากคนละหนึ่งไลค์หนึ่ง sub กันด้วยนะครับผม โอ้ <laughs> ไอ้ยาเกเกินไม่เอาข้ามข้าม ยังไงก่อนที่เขาจะดูคลิปวิดีโอนี้ก็ฝากคนละหนึ่งไลค์หนึ่ง sub กันด้วยนะครับ ไอ้เจนนี่ก็เกหนักกว่าเดิม ว่า Grandmaster ยกคลังเนี่ยได้อะไรกันมาบ้างนะครับผม แต่บูธยังไม่มีให้ตั้งเลยแต่วันนี้ขออย่างเดียวคืออย่าบาบังบูธพี่ได้ไหม พี่อยากปิดคลิปไว มัว <laughs> มูอย่างเดียวเลยเดี๋ยวดู Grandmaster ตัวไหนบ้างนะครับ อ่ะแน่ โอ้แกนสองแล้วป่ะใส่ไว้ก่อน แกน แกนสองแกนตัวไหนครับนั่นนั้น เฮ้ยมันมีก๊อตแกนจำได้ นี่ไงนี่ก็แกนอ่ะนะนึกว่าแกนแคนยอน เฮ้ยผมจำได้มันมีแกนตัวนี้อีกตัวหนึ่ง นี่ยังไม่พอมีแกน ดาบลูมด้วยนะครับผมตัวนี้โหดป่ะวะ มีแต่เกมมาสเตอร์ครับน้องๆ เดี๋ยวเลื่อนออกมาผมนี่ก็แกน มีแกนอีกไหมวะจำไม่ได้นี่ก็แกนอีกนี่ว่าโอ้หลายตัวเกิน อะไรวะเนี่ยและนี่คือส้นเท้าแกนยกคลังเฮ้ยอย่ามาบังดิวะ ไอ้สลัดพักหูบังอีกแล้ว มีแต่เกียร์มาสเตอร์ แกรนมาสอ่ะครับ โอ้โหโคตรขิงเฮ้ยน้องอย่าบังดิโอ้โห คนยังมาสองคนนี่บังยับอีกแล้ว นี่บังข้างๆนี่เออบังข้างๆนี่นี่นี่เดี๋ยวให้ดูบูธก่อนนะครับว่าพี่มีตัวอะไรกันบ้างนะครับผม นี่ฮะอัปเกรดไททัน แล้วก็เออไออย่าบังฟัก อย่าบัง
โดมโดมาเยสดอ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 มโดเยซี่
ยกโยนโยนเยซี่ด้วยครับท่านผู้ชมครับ เราดูกันครับว่าข้อเสนอกับสำหรับรับ Grandmaster จะตึงแค่ไหน เฮียอะไรวะเนี่ย เฮ้ย นี่มันอัปเกรดซีนีมาไททัน Grandmaster เลยนะครับหนอนนอน โอ้โห โอ้นี่หนักเลย Grandmaster Grandmaster พี่ตกเตียเลียไข่ขนาดนี้แล้ว เลยข้าบัฟเป็นแต่ตัวแดงทำจริง อันนี้ buff ที่โหดที่สุดในเกมเลยครับนอนนอนอะไรนี่ ดูจากสถานการณ์ในตอนนี้แล้ว Grandmaster เราน่าจะปีปั๊มกระดับแมวสุดๆเฮ้ยเอ้ยโหดนะฮะ Grandmaster และฝุ่น แค่จะเป็นลมกันเลยทีเดียว อะไรก็ลงไปที่ตูดตลอดเลย fuck พี่ไม่อ่านแชทพี่เป็นเกย์แน่ๆนี่ผมมาอ่านอยู่นี่ไงเฮ้ย ดาวบูม buff อันนี้มาแลกไปอย่างนี้เลยอย่างนั้นละ ถามจริงๆแทบจะเป็นลมจับกันเลยทีเดียวถามจริงอันนี้นายตอบตรงใช่หรือไม่เนี่ย โอ้ fuck เออ เออ แคบกระอักนะครับผมโอ้ยยังยังยัง เฮ้ยขอตึงๆสักทีได้ไหมน้อง พี่ขอเห็น พี่ขอเห็นสักครั้งหนึ่งอะ สักครั้งในชีวิตพี่โอ้ย เออ ไอ้ยาเนี่ย เฮ้ย คิดว่าพี่จะรับยังไง ไม่หรอกนะ ถ้าพี่ไปขายเดี๋ยวตัวนี้นะสองร้อยบวกแล้วนะน้อง ไม่ธรรมดา สนับสนุนโดยบิวปากรช็อปสำหรับแบบ Skibidi Toilet Tower Defense แต่ก่อนอื่นขอนำเสนอการเติม Robux แบบพรีเมียมสะดวกปลอดภัยส่งไวแน่นอนและการซื้อขาย map ตัวละคร Toilet Tower Defense มีตัวใหม่ๆเข้ามาแบบเยอะมากๆเล่นตามไม่ทัน fuck เยอะจริงแอป เอ เอฟ เค สุดตึงในปีนี้ได้ทั้ง พี ซี และมือถือไม่เปลืองค่าเน็ตไม่เปลืองค่าไฟไม่เปลืองความจำเครื่องตั้ง เอ เอฟ เค ไว้แล้วสามารถออกไปเล่นเกมอื่นได้เลยเล่นเกมอื่นและกลับมาดูฟาร์มก็ยังฟาร์มอยู่เหมือนเดิม เอ เอฟ เค ฟินๆกันไปเลย UgPhone อย่าลืมใส่โค้ดเชิญชวนใต้ล่างคลิปเพื่อรับส่วนลดพิเศษ แต่ตัวนี้ซีดกว่าว่ะเอ้ย ใจมันโดนว่ะตัวไหนโหดกว่าวะน้องขอสัมภาษณ์ ขอสัมภาษณ์คือแกรนคู่เนี่ยตัวไหนมันโหดกว่าวะน้องตอนเนี้ยตัวใหม่แล้วก็ตัวเนี้ยแต่ตัวนี้คือแบบไอ้เหี้ยมันคือมันย้อนเวลาได้เว้ย คือมันย้อน มันย้อนตัวได้แต่นี่ฝนแม่งลงแล้วเสียงฝนเข้าปะ เสียงฝนเข้าไหม ตัวนี้มันย้อนตัวได้แต่พี่ไม่รู้ว่าตัวเนี้ยมือคือมันตรึงไหมอะคือมันยังไงอะ ตัวนี้มันย้อนแล้วมันก็ฟันแสบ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 เลยอะเออ ตัวนี้มันเอ้ย ตัวไหนโหดกว่ากันวะน้องแต่สี่หมื่นห้านะน้อง damage อะโอ้ ขอแสดงความเสียใจด้วยนะน้อง พอดีคนเขาบอกว่า cinema พี่มันโหดกว่า ตัวที่หามบิ๊กกว่ามันก็อย่างเงี้ย โทษทีนะน้อง
เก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 
มีเกเก้าหกว่ะครับน้อง
เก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 สี่สิบเก้ารัดยาง
เออสี่สิบเก้ารัดยาง
<laughs>
บูทกันอย่างนี้เราจะเทรดยังไง เฮ้ยในที่สุด นะผ่านเส้นทางการวางบูธมาได้ก็มีคนเทรดเข้ามาหาเราสี่คนนะครับผม อะไรกันนี่ Hammer Pencil ว่ะเฮ้ย Oh my god เออ เราก็เลื่อนต่อไปนะแต่ว่าก็ยังไม่เจอตึงๆเลยโอ้โห อันนี้ก็ตึงอยู่แต่มันตึงไม่พอครับน้องๆแล้วก็ออกไปก่อนนะ อันนี้หนักเลยนะครับน้องๆ ทำไมเขาเล็ง Cinema Titan ตัวนี้กันเยอะจังวะแต่ว่ามันยังไม่ตรึงนะครับน้องครับโอ้โห อะไรกันเนี่ยดาบูมีค่าเพียงไททันทีวีแมนสามตัวเท่านั้นเอง โอ้ my god โอ้ยตัวเงินนี่ <laughs> ตัวเงินนี่มีค่าเท่ากับเหลืองเหลืองบานครังนะครับผมแล้วเขาส่งมาเรื่อยๆเลย sniper อย่างนั้นเหรอ เฮ้ย มันยังไม่ถึงนานนอนเฮ้ยได้โปรดอย่าเพิ่งแทงหามพี่ แทงหามพี่คืออะไร ถึงอย่าเพิ่งแทงบอดพี่ โอ้มันแทงจนลอยไปนู่นแล้วเฮ้ย โอ้โห ลอยค้างเลยทีเดียว เขาคงมีความสุขนะครับผม ได้โปรดออกมาเถอะหนูเออตอนนี้ตูดพี่จะน่าจะพุนเป็นรังผึ้งมาแล้วนะ โอ้ my god
คุยรวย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 คุย
อะไรวะน้อง
หำเล็ก
หำเล็ก พี่ไม่ได้แล้วน้องคำนั้นต้องเปลี่ยนนะคำท้ายอ่ะต้องเปลี่ยนเป็นหำใหญ่นะน้อง เล็กนี่ไม่ได้นะน้องนะแล้วตัวนี้คุ้มมาวะเนี่ยเนี่ยไอ้บัฟนี่มันบัฟนี่มันช่วยอะไรวะน้อง เนี่ย บัฟนี่ช่วยอะไรวะเป็นการแบบ ฟูเงินโหดขึ้นปะ ตอนนี้พี่ซีดแล้วตอนนี้ โอ้โหไม่ใช่หรออะไรหรอกฟันคุดพี่แทงเลย <laughs> อ่ะ มันคือ buff ของตัวเงินป่ะวะ ใช่ป่ะ คุ้ม buff เงิน เฮ้ย buff Grandmaster แลกกับ buff ตัวเงินว่ะ เอาดิรออะไร เย็ดเราเทรดได้อีกแล้วครับผมถึงว่าจะเทรดทำไมก็เหอะโอ้โหอะไรวะเนี่ย โดนล่อซื้อ จริงปะเนี่ยอ๋อคือคือ buff นี้มันต้องตีใช่ไหม ต้องตีถึงจะได้เงินแต่ตัวฟาร์มมันตีไม่ได้ เสีย Grandmaster
หำดำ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 หำ
ดำก็มา
หำดำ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 
หำดำก็มา มีหำขาวไหมน้อง เอาอีกแล้ว ทำจริง Cinema Titan ที่เอาอยากจะแลกกันแบบสลับนะฮะสลับมือนะครับผมตัวนี้มาอยู่กับผมส่วนตัวนี้ไปอยู่กับเขา ก็จัดให้แล้วกันนะครับผม เลขทำไม ให้ตายเถอะ โอ้เฮ้ออู้ อู้อู้หูย ให้ เราก็ขอจากลาอนุโมทนาบุญด้วยนะครับผม สำหรับอัปเกรดไททันซีนีมาแมน ลาก่อยนะน้อง อืม กดแล้วเว้ย เฮ้ยจัดไปแล้วครับผมตอนนี้คือจัดตัวนี้ต่อคือแบบเอ้ย ยังนะน้องยัง อู้ยังน้องยังอ่ะ โอ้ยฝุ่นอีกแล้ว เราจะทำการยุบกันแบบงงๆ เฮ้ยเฮ้ยบอร์ดว่างเฉยเฮ้ยงงงงงง พอละงง มาน้องใคร ใครได้เอาไปเลย ใครได้เอาไปเลย ใครได้เอาไปเลยแจกแจกงงงงอยู่งงอยู่ งงอยู่แอบแอบแอบ
อะ
ตอนแอบแจกตัว เฮ้ยพี่พี่ไปไหนอ่ะเขางงอยู่เขางงอยู่พี่ถ้าใครแบบเทรดเทรดเอเทรดลงคนแรกพี่เอาไปเลยนะ เอาบูธพี่อยู่ไหนอ่ะ เอ้าอยู่ไหนวะงงงงงงอยู่กำลังงงตอนนี้วงแตกครับ <laughs> วงแตก วงแตกเฉยอ้าวใครแบบเทรดคนแรกเอาไปเลยน้อง ฟรีฟรีเอาละเอาละกำลังงงกำลังหากันครับเฮ้ยอะไรวะเกิดอะไรขึ้นเฮ้ยมาแล้วว่ะ มาแล้วว่ะคนแรกว่ะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใครคนแรกคนแรกข้างล่างใช่ไหม เฮ้ยแสดงความยินดีด้วยนะน้อง โอ้โห เจอได้ไงอะน้องอุตส่าห์เอฟโคตรเนียนปะล่ะ ดูกันไม่ออกอะดิ งงอะดิ
อัปเดตเว็บใหม่แล้วเป็นเกชาปอง สุ่มไอเทมตัวละครเกมใน map ต่างๆ การันตียอดขายมาแล้ว หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น กว่าชิ้น จุกจุกตอนนี้ก็มี map Toilet Tower Defense ก็จะมีกล่องตามเลเวลแบบนี้เลย กล่องไร้เกลือก็จะมีอยู่สามกล่องครับผม จุกจุกกับเปอร์เซ็นต์การออกที่บอกกันตรงๆ แบบตรงๆ ไม่มีกากสุ่มกันแบบมันๆ ด้วยระบบการสุ่มใหม่ที่ลุ้นมันกว่าเดิม ใจจะวายอะครับ <laughs> สุ่มแบบเปอร์เซ็นต์ที่ตามตรงกับแบบจุกๆ เพราะว่าเราไม่กักอยู่แล้ว
มันๆกันไปเลย <laughs> ลุ้นจนเยี่ยวเหนียวครับน้อง
ใครที่สงสัยว่ารับของทางไหนก็ติดต่อรับของได้ทางนี้เลยนะครับ ก็จะเป็นการรับของทางเพจแบบตรงๆ ใครอยากได้แบบไหน อยากให้ทำแบบไหนแล้วแล้วก็ก็สามารถคอมเมนต์หรือแชทเข้ามาที่เพจนี้ได้เลยนะครับ เราจะจัดให้แบบจุกๆ แบบไม่กักกันเลยที